กาเทียมหงส์ พญาหงส์ทองตัวหนึ่ง อาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่กับนางหงส์และลูกน้อยอีกสองตัว วันหนึ่ง ขณะที่พญาหงส์ออกหาอาหารอยู่นั้น ก็ได้พบกับนางกา ทั้งคู่เกิดความเสน่หา และได้แอบมีสัมพันธ์กัน แม่กาเอ๋ย ขนเจ้าช่างดำขลับประทับใจพี่จริงๆ ท่านหาอาหารมาไกลคงจะเหนื่อย เชิญมาพักที่รังของข้าดีกว่าไหม วันเวลาผ่านไปไม่นาน นางกาก็ออกไข่ คลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้ ลูกกานี้มีลักษณะไม่ได้มีขนสีดำเหมือนกาทั่วไป แต่มีขนสีเขียวมันวาว นางกาจึงตั้งชื่อให้ลูกว่า วินิลกะ ลูกเราขนสีเขียวมันวาว ไม่เหมือนทั้งกา ไม่เหมือนทั้งหงส์ นั่นสิจ๊ะ ข้าจะตั้งชื่อลูกของเราว่า วินิลกะ พญาหงส์เห็นว่าลูกน้อยนั้นอยู่ไกล จึงไปหาลูกกาบ่อยๆ ลูกหงส์ทั้งสองตัว เห็นพญาหงส์ผู้เป็นพ่อออกจากรังไปบ่อยๆ ก็เกิดความสงสัย ท่านพ่อ ทำไมท่านถึงออกไปข้างนอกบ่อยจัง นั่นสิ อาหารเราก็มีเก็บไว้ตั้งเยอะ ท่านไม่เห็นต้องออกไปไกลเลย ลูกพ่อ ที่พ่อออกไปบ่อยๆ ก็เพราะต้องการไปหาลูกอีกตัวของพ่อที่เกิดกับนางกา พญาหงส์เล่าเรื่องวินิลกะให้ลูกหงส์ทั้งสองฟัง ลูกหงส์ทั้งสอง จึงคิดที่จะนำลูกกานั้นมาอาศัยอยู่ที่รัง เพื่อที่พญาหงส์ผู้พ่อจะได้ไม่ต้องออกไปหาบ่อยๆ ท่านพ่อ แล้ววินิลกะน้องของพวกเราอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ไหน น้องของเจ้าอาศัยอยู่ที่ยอดตาลต้นหนึ่ง ไม่ไกลจากกรุงมิถิลา อย่างนั้นพวกเราจะพาน้องมาหาท่านพ่อเอง พวกเจ้าอย่าได้ไปเมืองมนุษย์เลย พวกเจ้าอาจถูกมนุษย์ทำร้ายได้ พญาหงส์ได้ห้ามลูกหงส์ทั้งสองไว้ ด้วยเกรงว่าจะถูกมนุษย์ทำอันตราย แต่ลูกหงส์ทั้งสองก็หาได้ฟังไม่ พวกเราไปพาวินิลกะมาอยู่ด้วยกันดีกว่า ดีเลย ท่านพ่อจะได้ไม่ต้องเดินทางไปบ่อยๆ ลูกหงส์ทั้งสองบินมาถึงต้นตาลที่วินิลกะอาศัยอยู่ และได้ชักชวนวินิลกะไปอยู่ด้วยกันที่ต้นไม้ใหญ่ เจ้าคือวินิลกะใช่หรือเปล่า ใช่ ข้านี่แหละวินิลกะ พวกเราคือลูกของพญาหงส์ มารับเจ้าไปอยู่ด้วยกัน เจ้าจะไปกับเราหรือเปล่า ไป ไปสิ ไป ข้าอยากไปอยู่กับท่านพ่อ ให้ข้าไปนะท่านแม่ ถ้าเจ้าอยากไป ไปอยู่กับพ่อ เจ้าก็ไปเถอะ เจ้ากาน้อยวินิลกะ ปีกยังไม่แข็ง ไม่สามารถบินตามพี่ไปยังรังพญาหงส์ได้ ลูกหงส์ทั้งสองจึงเสนอให้เกาะกิ่งไม้ ส่วนพวกตนจะเอาจะงอยปากคาบที่ปลายไม้พาบินไป เจ้าจงเกาะกิ่งไม้นี้ เดี๋ยวพวกข้าจะพาบินไปเอง ได้เลย ข้าไปแล้วนะท่านแม่ ดูแลตัวเองนะลูก ขณะที่ลูกหงส์ทั้งสองพาวินิลกะบินผ่านกรุงมิถิลา ขณะนั้นพระเจ้ากรุงวิเทหะ ประทับบนราชรถ ซึ่งเทียมม้าด้วยม้าสินทบสีขาว สี่ตัว โอ้โห พวกท่านดูนั่นสิ พระราชากำลังเสด็จ พวกมนุษย์เดินทางกันแบบนี้นี่เอง ข้าไม่เคยเห็นเลยนะเนี่ย วินิลกะเห็นดังนั้น นึกในใจว่า ตนก็ไม่ต่างอะไรกับพระเจ้าวิเทหะ ที่ประทับนั่งบนราชรถ อันเทียมด้วยม้าสินทบสี่ตัว เสด็จเรียบพระนคร ส่วนตนนั้นก็นั่งไปในรถอันเทียมด้วยหงส์ ฮ่าฮ่า พระราชานั่งรถเทียมม้า ส่วนตัวข้านั่งรถเทียมหงส์ คำพูดของวินิลกะนั้นทำให้ลูกหงส์ทองทั้งสอง ไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่ครั้นจะปล่อยกิ่งไม้ที่คาบไว้ให้เจ้ากาล่วงลงไปตาย ก็กลัวพญาหงส์จะโกรธ ก็ได้แต่ระงับอารมณ์ไว้ เจ้ากาไม่เจียมตัวน้อย เปรียบเทียบพวกเราเป็นเหมือนม้า นั่นสิ มันช่างไม่เจียมตัวบ้างเลย เป็นแค่กาแท้ๆ กลับคิดว่าตัวเองเป็นเหมือนพระราชา คอยดูเถิด ถึงที่เมื่อไรข้าจะเล่าให้ท่านพ่อฟังให้หมด เมื่อลูกหงส์ทั้งสองพาวินิลกะมาถึงต้นไม้ใหญ่ อันเป็นวิมานของพญาหงส์ ลูกหงส์ทั้งสองจึงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้พญาหงส์ฟัง เรื่องทั้งหมดก็เป็นอย่างที่ข้าเล่านี่แหละท่านพ่อ เจ้ากานี่ช่างไม่เจียมตัวเอาเสียเลย หลังจากที่พญาหงส์ได้ฟังเรื่องราวที่ลูกหงส์ทั้งสองเล่าให้ฟังแล้ว ก็บันดาลโทสะ ถึงกับตวาดไล่วินิลกะให้กลับไปอยู่ที่เดิม เจ้าวินิลกะ ช่างไม่เจียมตัว กล้าดียังไง มาเทียบลูกข้าเป็นม้าให้เจ้าขี่ ท่านพ่อ ข้าไม่ได้คิดอย่างนั้น ท่านอย่าเพิ่งโกรธ กาอย่างเจ้า ทำตัวไม่สมกับการิอาจมาเทียบเทียมหงส์ ที่นี่ไม่เหมาะกับเจ้า เจ้าจงกลับไปยังรังของแม่เจ้าเถิด โธ่ ไม่น่าเลย เราจะได้อยู่ในหมู่หงส์แล้วแท้ๆ เมื่อพญาหงส์สั่งสอนวินิลกะแล้ว ก็สั่งให้ลูกหงส์ทั้งสอง เอาตัววินิลกะกลับไปยังรังดังเดิม พวกเจ้าจงเอากาไม่เจียมตัวกลับไปที่รังเดิมของมันเถิด ที่เป็นแบบนี้เพราะปากของเจ้าแท้ๆ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกลอด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ